โอเคค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะ พี่หวานจะมาทำการเอาชีวิตรอดกับเจ้าปลาทองสุดเกรียนนั่นเองค่ะทุกคน แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ทุกคนว่าเจ้าปลาทองตัวเนี้ยไม่ได้นิสัยน่ารักเหมือนหน้าตานะคะ จะเป็นยังไงก็ต้องไปดูในคลิปกันเอาเองนะ แต่ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หวานด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยยาฮู โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยกับทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนหวานมีข่าวร้ายจะมาบอกก็คือหวานปวดฟันมากเลย <laughs> เพราะว่าหวานอะไปเปลี่ยนเหล็กจัดฟันมาใหม่ค่ะทุกคนหวานเลยแบบว่า ปวดฟันมากเลยเอ๊ะอะไรแบบๆเอ๊ะอ้าวเดี๋ยวนะนี่มันทุเรียนนี่ เอ๊ะ แต่ว่าฉันว่าเราเคยเจอกันมาก่อนนะเจ้าทุเรียน อืม นี่แกเป็นทุเรียนที่มีชีวิตใช่ไหมเนี่ย เพราะแกมีหน้าตาด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่แกจะมาทำร้ายฉันหรือเปล่าเนี่ย เอาเอาทำไมทำหน้าบึ้งล่ะ ฉันไม่ได้ว่าเธอนะ เอาเอามันเป็นไบโพล่าไปไหนทุกคน ทียิ้มทีหน้าบึ้ง เอิมว่าเอ้า เออคือเอาให้ฉันเหรอ เอิมขอบคุณนะ แต่ก็ดีที่เธอมาดีแหละฉันนึกว่าเธอจะมาฆ่าฉันซะอีกนี่คืออะไรอ่ะสารน้ำสกัดจากทุเรียนเหรอ อะไรอ่ะทุเรียนมิลเชคโอ้ทุกคนใช่จริงๆด้วยโอ้ไม่นะทุกคนมันไม่ค่อยชอบแบบว่าทุเรียนแบบแบบมิลเชคอ่ะมันชอบกินแบบปกติเธอจะตีฉันทำไมเนี่ยฉันยังไม่ได้ว่าเธอเลยหรือว่าเธอจะโกรธที่ฉันบอกว่าฉันไม่ชอบกินทุเรียนแบบมิลเชคกันนะเอิมงั้นก็โอโอนะเอา เอาไปซะแล้ว เอา เอาลงไปแล้วทุกคนงั้นก็หวานมาพูดต่อเลยดีกว่า ก็คือหวานน่ะไปเปลี่ยนเหล็กจัดฟันมาใหม่ใช่ไหมแล้วทุกคนหวานอาจจะพูดแบบว่าไม่ชัดอะเพราะว่าแบบมันแบบมันแบบ ฟันมันกระทบกันไม่ได้ทุกคนมันเจ็บอะก็นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วว่าแต่ทุเรียนตัวนั้นมันหายไปไหนแล้วเนี่ยเออทุเรียน น้องน้องทุเรียนจมน้ำตายหรือยังเนี่ยน้องทุเรียนจมน้ำตายหรือยังน้องทุเรียนห้ามตายนะเดี๋ยวจะไม่เป็นผีทุเรียนมาหลอกแบบว่าเขาเรียกอะไรหลอกหลอนเออมาหลอกหลอนฉันไม่นะแต่เขา แต่ แต่หวานเห็นมันลงจากตรงนี้นะเออช่างมันเลยทุกคนมันน่าจะกลับไปบ้านมันแล้วมั้งอาจจะไปที่ชอบที่ชอบของมันแล้วงั้นก็ลองหาอาหารแถวนี้ซิจะมีหรือเปล่า อาหารนะอาหารต้องการอาหารเพราะอาหารหมดแล้วเหลืออันเดียวเนี่ยน่าจะมีอยู่นะทุกคนไหนลองดูซิเดินทีละนิดทีละหน่อยซ้อๆไปทีละนิดทุกคนที่จะดอกไม้ว่ะอยากได้อาหารนะมีไหมอาหารอาหาร ไหน ไม่มีเลยอ่ะ โอ้ไม่มีอาหารก็อ่ะทุกคนปลูกต้นไม้หน่อยแล้วกันโอ้แล้วน้องทุเรียนคือหายไปเลยอะทุกคนหายไปจากสายตาเราเลยอะแล้วเอาไงดีวะเนี่ยมันจะกลับมาหาเราอีกรอบไหมเนี่ยถ้ากลับมาแล้วแบบทำไมไม่ช่วยฉันที่ฉันจมน้ำตายอีกทุกคนอะไรเนี่ยเอ๊ะนี่มันเบอร์เกอร์นี่อ๋อเบอร์เกอร์มาจากไหนอะเอ้าทุกคนเบอร์เกอร์หล่นมาจากฟ้า What the fuck ฝนตกเป็นเบอร์เกอร์เฮ้ยทุกคนวู้ฮู้ฝนตกเป็นเบอร์เกอร์เว้ยวู้ฮู้ทุกคนอาหารเราเยอะมากโอ้ตอนนี้เราไม่ต้องการผักไม่ต้องการหญ้าที่แบบว่าตามขอบขอบชายฝั่งแล้วทุกคนเพราะเรามีเบอร์เกอร์ยังไงล่ะโอ้ทุกคนเยอะมากโอ้ไล่เก็บให้หมดเลยแล้วกันเสียดายอ่ะปึ๊บโอเคเออน่าจะหมดแล้วมั้งเอามีห้าเก้าเองอ่ะมันต้องมันต้องหนึ่ง stack ไม่ใช่เหรอไหน ต้องเก็บให้หมดทุกคน ต้องเก็บให้หมดนี่อ่าน่าจะครบแล้วแหละโอเคหกสิบสี่แล้วทุกคน แล้วฝนหยุดตกแล้วฝนหยุดตกเป็นเบอร์เกอร์เลยทุกคนหายไปแล้ว งั้นก็เหมือนตรงนี้จะอยู่บนเกาะนะทุกคนถ้าเราต้องการจะไปเกาะอื่นอ่ะเราต้องแบบว่า craft ต้นไม้เอ้ย craft ต้นไม้คืออะไรวะต้อง craft เรือทุกคนแล้วก็ตัดจากต้นไม้เออทุกคนเริ่มพูดแบบไม่รู้เรื่องละคือตอนเนี้ยมันต้องแบบว่ากัดลิ้นตัวเองเพื่อไม่ให้ฟันมันกระทบกันเพราะว่าเจ็บฟันมากทุกคน เจ็บปวดงั้นก็ตัดไม้กันดีกว่าค่ะทุกคนจึบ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 แล้วทำไม น้องๆน่าจะงงนะทำไมทุกครั้งที่พี่หวานเอาชีวิตรอดเวลาที่พี่หวานตัดไม้พี่หวานต้องร้องเพลงมาริโอด้วยคะเอิมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะน้องพี่ทำไปทำไมพี่ยังไม่รู้เลยไหนดูซิเรือต้องเอาอะไรบ้างเอ้ยเราครับเรือได้แล้วนี่นี่ไง โอเคทุกคนได้เรือมาแล้วเอ๊ะ อะไรอะ ฮะเมื่อกี้เหมือนเหมือนมีกล้วยผ่านหน้าไปเรือคิดเองวะ เอ๊ะ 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 มาจากไหนวะไม่รู้เลยทุกคนงั้นก็ขุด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 ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการพายเรือแบบว่าดูแถวนี้นะว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าไหนดูซิเออเอ๊ะ เอ๊ะทำไมเมื่อกี้เรือกระตุกวะ เอ๊ะทุกคนน่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้งไหนดูซิมีเกาะอะไรมั่งแถวนี้มีเออเอ้าทุกคนเรือกระตุกอีกแล้ว อะไรเป็นมาเป็นมาสองรอบแล้วอะไหนดูซิมีอะไรมั่ง เออมีเกาะมีแต่เกาะทั้งนั้นเลยอะทุกคนอันนั้นก็เกาะแต่เหมือนเกาะข้างหน้าเราจะเป็นเกาะที่ใหญ่มากเลยนะโอ้มีแต่เกาะทั้งนั้นเลยอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าชายฝั่งเล็กๆอะทุกคนเอ๊ะตัวอะไรเนี่ย เอ้ยตัวอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันเหมือนปลาทองเลยอะเฮ้ยนี่มันปลาทองเหรอเฮ้ยสวัสดีเจ้าปลา กินอาหารไหมอ่ะไม่ไม่ไม่อย่าขึ้นมาบนน้ำเดี๋ยวแกจะตายน้ำเอาเดี๋ยวแกจะโอ้เดี๋ยวแกจะตายบนบกเอานะ อันนี้ฉันให้อาหารฉันไม่มีอาหารปลาเพราะว่าฉันเอาชีวิตรอดแบบตัวเปล่าขอโทษด้วยนะเธอกินอะไรหรือเปล่ากินเบอร์เกอร์อ่ะใช่เบอร์เกอร์แล้วกันเธออาจจะกิน สวัสดีเจ้าปลาน้อยน่ารักจังเลยอ่ะเอ๊ะอันนี้อะไรเนี่ยไส้เดือนเหรอ เอ๊ะเอานี่เธอสำรอกไส้เดือนออกมาทำไมอ่ะเอากลับไปกินเลยนะ ไปกินนะไปกินเอ้ยเหมือนน้องจะกินอ้าน้อง น้องน้องจะตายไหมเนี่ยน้องลงไปน้องโอ้น้องอย่าขึ้นมาเลยนะถือว่าพี่ขอพี่ไม่อยากให้น้องตายเลยพี่ไม่อยากบาปอะ น้องอาจจะอยากขึ้นมาหาพี่แต่ว่าพี่ไม่อยากบาปเลยอะน้อง โอ้ทุกคนแต่เหมือนมันจะเป็นปลาทองจริงๆนะเพราะมันเป็นสีทองอะแล้วก็ขี้เป็นสีชมพูเอ๊ะอะไรเนี่ย ไปหากระจกให้ฉันสักสิบอันอ้าว แล้วฉันจะอยู่บนบกได้อ้าวไงไงใช้กันซะงั้นน่ะ อ๋อเออทุกคนก็ถือว่าทำบุญทำทานแล้วกันงั้นก็งั้นเราก็ไปขุดอ่าทรายกันตรงนู้นแล้วกันเพราะว่ามันมีเยอะมากทุกคนถ้าขุดเอาจากตรงนี้มันรู้สึกว่ามันแค่สามมันเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว น้องทำไมน้องปลาทองมาอยู่ใต้ท้องเรือเราล่ะโอ้ทุกคนแล้วน้องหมุนติ้วเลยโอ้น้องจะบินหัวไหมเนี่ยเอิมมาไหนดูซิจืบเทียบชายฝั่งโอเคแล้วเราก็ขุดเอาอย่างนี้ จืบเอาน้องอย่าขึ้นมาน้องอย่าเพิ่งขึ้นมาได้ไหมจะขอพี่ทำกระจกก่อนได้ไหม โอ้ยน้องก็รีบเหลือเกินทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราทำเหมือนเป็นเรื่องปกติเลยล่ะ น้องเป็นปลาพูดได้นะเดี๋ยว น้องเป็นปลาพูดได้นะอะไรเนี่ย โอ้ทุกคนเดี๋ยวเราพูดซะเป็นเรื่องปกติเลยให้ตายเถอะมาแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละงั้นก็ คิดซะว่าเราเจออ่าปลาวิเศษแล้วกันอ่ะทุกคนไปกันเรื่อยละมาไหนดูซิเราจะมาทำอ่าที่ขุดนี่โอเคเราได้มาแล้วเราก็จะมาขุดหินกันนะคะจึบ จึบเออโอ้ยอู้ เฮ้ยเกือบไปแล้วทุกคนนี่น้องปลาช่วยเหรอเอ้ยน้องปลาลงน้ำไปอู้ อู้น้องปลาระวังเดี๋ยวก็โดนน้องปลาอู้น้องปลาทำเราใจจะวายทุกคน น้องเกือบโดนลาวาไปแล้วอ่ะ โอ้ยเธอมาอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็โดนฉันหรอกไหนเมื่อกี้ช่วยฉันอยู่เลยทำไมตอนนี้ถึงจะแบบมาตีให้ฉันโดนลาวาแล้วเนี่ย มาทุกคนเดี๋ยวจะเอาอ่าทำเตาเผาจึ๊บโอเคเอามาอีกเตาเผานี่ใช้กี่อันนะทุกคนจำไม่ได้อะ สักเอ่อไหนดูซิ จึ๊บอ่าขาดอีกอันนึง จึ๊บ โอเคพอดีละแล้วก็ทำเตาเผาแล้วก็มาทำกระจกให้น้องนะคะทุกคนแล้วก็วางไปชืบแล้วก็เอามาเผาปึ๊บโอเคน้องแต่น้องอยู่บนบกไม่อยู่เลยนะน้องไปอยู่ในน้ำไปเออ โอ้ยก็ตายก่อนได้กระจกหรอก มา เอาเอาแค่แค่นี้พอละเปลืองโอเคได้มาแล้วหนึ่งโอ้แล้วช้าด้วยประเด็นน่ะ
A few minutes later.
น้องกินทุเรียนไหมกินทุเรียนมีเค้กอ่ะน้องน่าจะกินได้นะ ไหนลองดูซิว่าเธอจะชอบหรือเปล่า แล้วเธอเป็นเพศอ้าวน้องน้องทิ้งเฉยเลยน้องไม่ชอบทุเรียนน่ะน้องแอนตี้ทุเรียนทุเรียนมันอร่อยนะ โอ้ โอเคทุกคนได้มาสองได้มาสามแล้ว เออว่าแต่เธอชื่ออะไรแล้วเธอเป็นเพศอะไรฉันยังไม่รู้เลยอะแต่รู้แค่ว่าเธอเอ่อเป็นปลาทองอะนะ เอาน้องหมุนเอาน้องมีความสุขเอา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 เข้าไปน้องดีใจทุกคนจะได้อยู่บนบกละเออโอเคโอเค เอาโอ้ไม้เรามีแค่นี้สงสัยต้องไปตัดไม้เพิ่มแล้วทุกคนโอเคตัดต้นนี้แล้วกันเอาไปใส่อ่าตรงเตาเผานะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคเอามาให้หมดเลย ฉันชื่อลูซี่โอ้งั้นก็แปลว่าเธอเป็นตัวเมียนะสิเฮ้ยชื่อน่ารักอ่ะเป็นผู้อ้าวเป็นเป็นผู้ชายโอ้ทุกคน แล้วพูดไปซะเต็มปากเลยเป็นผู้หญิงแน่ๆเลยอ่ะอ๋อไม่ใช่น้องบอกกูเป็นผู้ชายครับพี่โอ้โอเคค่ะน้องน้องเป็นผู้ชายก็ผู้ชาย แล้วเธอมาอยู่ในน้ำคนเดียวเหรออ๋อน้องเดี๋ยวโดนลาวาน้อง โอ้ ใจหายแวบเลย แล้วเราจะบังน้องจากลาวาได้ไงน้องมาอยู่ตรงนี้มามามาอยู่ตรงนี้มามาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มา เฮ้ยทุกคนเหนื่อยเลยวะ นี่น้ำอะไรนี่มันน้ำลาวาน่ากินจะไม่ได้ ไม่ได้เธอจะสุกแทนถ้าเธอโดนน้ำเนี่ยห้ามโดนเด็ดขาดนะถ้าเธอไม่เชื่อฉันจะลองให้ดู จึบโอ้ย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 เกือบตายทุกคนโอ้ยเมื่อกี้เราติดอ่ะเราลงลงน้ำไม่ได้น้อง โอ้เกือบตายแล้วไงดีนะลงน้ำทันอ่ะ โอ้ทุกคนใจจะวายอ่ะ โอ้เหนื่อยเลย โอเคทุกคนตอนนี้ได้สี่ได้สิบเอ็ดแล้วโอเคได้สิบเอ็ดแล้วพอแล้วมั้งเนี่ยสิบเอ็ดอันเนี่ยเธอบอกว่าสิบอันนี่ ไหนแล้วฉันต้องทำไงบ้าง ฉันต้องทำเอ้ยอยู่บนบกตรงนี้แล้วกันอ่ะโยนมาอ้าวเอาไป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 ทำเองเลยไป อันนี้อ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะไปเอ๊บ เอาไป เฮ้ยแล้วมันมันจะทำไงทุกคนมันจะทำตู้ปลาให้ตัวเองเหรอเฮ้ยเจ๋งไปเปล่ามันจะทำงั้นจริงเหรอไม่คิดเลยทุกคนว่าปลาทองมันจะมาแบบว่าสร้างที่อยู่เองได้เนี่ยเกินไปหรือเปล่านะคะเอ้ย เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยน่ารักจัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เป็นกระจกอ่ะฉันไม่ฉันไม่ตกใจแต่ว่าเธอมีล้อเดี๋ยวน้องน้องน้องโอ้ กูอุตส่าห์ทำกระจกให้มึงตั้งนานที่มาลงน้ำลาวาได้ไงเนี่ยทุกคนพอเลยพอเลยปิดกั้นไปเลยตรงเนี้ย พอเลยเนี่ยอย่าไปยุ่งอย่าไปซนอย่าไปโดนอีกเลยเนี่ย โอ้ย งั้นก็ไปเอาเรือเราดีกว่าค่ะทุกคนฮึบแล้วก็กลับเกาะเดิมที่เราเคยอยู่นะคะ อึบ อึบอ่ะ อ้าว เรือฉันล่ะเดี๋ยวเรือฉันมาเธอทำอะไรเนี่ยเรือจมเลย โอ้เรือจมเลยเนี่ยเธอทำอะไรของเธอเนี่ยเอาเรือฉันขึ้นมาเลยนะ ฉันอุตส่าห์ทำกระจกให้เธอตั้งนานเนี่ยเธอมาทำเรือฉันพังได้ไงเนี่ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ทุกคนกระจกมันไม่ยอมพังด้วยแข็งแรงซะด้วยสิ เอ้ยเอาเรือฉันคืนมาเจ้าปลาทองนี่ เอ้า ทุกคนมันตีมึนใส่เรานะเว้ยดูดิ เอ้า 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 อ๋อคือหล่อนอยากเจอว่าหนามทุเรียนฟาดใช่ไหมอะเราจะเจอหนามทุเรียนใช่ไหมถ้าไม่อยากเจอหนามทุเรียนเอาเรือจะนี่ไงฮ่าฮ่าทำไม ทำไมคิดว่าจะจะขึ้นเรือไม่ทันหรือไงนี่คิดว่าฉันไม่จะไม่รู้ทันเหรอทุกคนเราทำลายเรือไม่ได้ด้วยสิ เอาเรือฉันคืนมา โอ้ยโอ้ยเวียนหัวโอ้ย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 นี่ฉันนี่ฉันหันหน้าตามฉันจะได้ไม่เวียนหัว นี่นี่เธอเวียนหัวไปสิคนเดียวสิเอาไปสิเอาสิเอาสิ เอาเรือฉันคืนมาเออเอออะเอ้า โอ้ เอาเรือฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะฮึบฮึบโอ้ยทุกคนยอมแพ้ เราสร้างเรือใหม่ก็ได้วะจะทำไงกับมันดีวะทุกคน โอ้ยจะทำไงกับมันดีเนี่ยทุกคนดูมันดีดูมันลอยละล่องสิเราไม่น่าทำกระจกให้มันอยู่บนบกได้เลยอะ เอาไงดีวะทุกคน ฮึบรอมันมาใกล้นี่แน่โอ้ทุกคนไม่ทันว่ะมันมันดีป่ะเฮ้ยขอแค่เรือคืนเท่านั้นทุกคน ขอแค่ได้เรือคืนไม่ไม่ขอแค่ฆ่าปลาตัวนี้ได้ รอมันมาใกล้นะคะทุกคนเราจะกระโดดควบหัวมัน อ้าว รอมันมาใกล้แต่มันไม่มาใกล้เลยมันไปเลยอ่ะโอ้ยทุกคนพอแล้วพอพอแล้วพอมันก็เรื่องของแกเลยแล้วกันแกอยากเล่นก็เล่นคนเดียวไปเลยใช่ปะเอ้ยเดี๋ยวทำไมฉลามเยอะขนาดเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้อ้าวแย่แล้วทุกคนอ้าว อ้าวแล้วเกาะเรามีแค่นี้เอ้า แย่แล้วแล้วเกาะเรามีแค่นี้เอ้า ทุกคนจะหนีคงไม่ได้แหละมันก็ ไว้อะไรให้หวานด้วยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะทุกคนมันคงต้องหนีไปแบบนี้แล้วแหละแง่แกมาอยู่ใกล้เราไปให้พ้นเลยเจ้าปลาโง่ไปเลยไปเลยฉลามกัดกินตายซะเฮ้ยทุกคนเอาเป็นว่าเราไปเอาชีวิตรอด map ใหม่กันดีกว่าค่ะทุกคนไว้เจอกันใน map หน้านะคะทุกคน see you again ค่ะทุกคนยาฮู